กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประจำเย็นวันจันทร์ที่สิบ เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันจันทร์เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นสุขใจค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่พ่อท่านเขียววัดหลงบนนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสามจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ เนื้อแตกลายงาจ้ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ ได้มาสามรายการนะคะ สมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะ ด้านหลังเป็นพระยาครุฑนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ ต่อไปสิบสองค่ะ สิบสองหลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ ปีสองห้าสองศูนย์จ้ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามเป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ปีสองสี่แปดเจ็ดค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ด้านหลังเป็นตราประทับวัดช่องแคจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ขา สภาพใช้งานนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ เสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ ปีสองห้าศูนย์สองนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระรอดจ้ะ สิบเก้า หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รุ่นเจริญพรล่างนะคะ <coughs> เจริญพรล่างค่ะ หลวงปู่ทิมจ้ะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ ยี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการสุดท้ายของวันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่ยี่สิบจ้ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ย้ำอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นวันนี้สวัสดีค่ะ